สวัสดีครับ ท่องเที่ยวพาเพลินของเราวันนี้นะครับ เราจะมาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่าก่อนที่เครื่องบินจะ take off เนี่ย เขาทำอะไรบ้าง เขาเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ภาคพื้นดินเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเครื่อง take off นะครับ สะพานเชื่อมต่อผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็ได้เทียบกับตัวเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสะพานเชื่อมต่อผู้โดยสารขาออกนะครับ เพื่อเตรียมตัวโหลด ผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะครับ ตอนนี้ครับรถลำเลียงสัมภาระนะครับ รถสายพานก็ได้เชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินนะครับ เพื่อที่จะลำเลียงสัมภาระขึ้นทางนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีช่องประตูเห็นไหมครับ นั่นแหละ เราก็จะนำกระเป๋าสัมภาระเข้าทางช่องนี้นะครับ ก่อนเครื่อง take off นะครับ ก็จะดูวุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีรถหลายคันนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตามแผนกต่างๆนะ คอยตรวจเช็คตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะครับ ตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบไฟแบตเตอรี่นะครับ ช่วงล้อนะครับ อ่า อย่างตอนนี้นะครับ กระเป๋าสัมภาระนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ เข้าไปแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ จัดกระเป๋าอีกทีนึงนะนะครับ ในเครื่องนะ จะเอากระเป๋ามาจัดวางให้เรียบร้อยนะครับผม ก็คือแบตเตอรี่จะไม่สามารถโหลดใต้เครื่องได้นะ แบตเตอรี่ power bank นะ เราต้องพกติดตัวนะครับ ไม่สามารถโหลดใต้เครื่องได้ เพราะว่าหากเกิดการระเบิดหรือไฟไหม้อะ จะไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้เลยนะ ถ้ามันอยู่ใต้ท้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพกติดตัวนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้เห็นชัดๆเลยนะครับ อีกทีหนึ่งนี่ครับ ที่เป็นรถไฟนั่นก็คือรถลำเลียงกระเป๋าสัมภาระนะครับ อ่า ก็จะลำเลียงเข้าช่องนี้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คนะครับ อ่า สแกนตรวจนับจำนวนว่าครบไหมนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหาย เมื่อโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับ อ่ารถลำเลียงสัมภาระนะครับ ก็ออกจากพื้นที่นะครับผม แล้วก็รถสายพานก็เช่นกันนะครับ ออกจากตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเตรียม take off นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ ลงมานะ เจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ภายในนั่นแหละครับ คนนี้นะครับที่เป็นคนจัดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเขาก็จะลงมาและจะทำการปิดประตูนะครับผม เจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับ ตรวจเช็คประตู สัมภาระอีกทีหนึ่งนะครับ ตรวจสอบความ แน่นหนานะครับ ว่าอยู่ในสภาพดีนะครับ ผมไม่เปิดออกระหว่างบินนะครับ โอเคครับ ต่อไป รถเชื่อมต่อนะครับ กับตัวเครื่องบินนะก็จะ ใส่หัวลากนะครับ ดันเครื่องออก จากหลุมจอดนะครับ ตอนนี้สะพานเทียบผู้โดยสารนะครับ ก็จะทำการ ปิดเห็นไหมครับ ตอนนี้ ตอนนี้ประตูของเครื่องบินปิดแล้วนะครับ สะพานเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับผม ส่วนรถลากนะ รถลากก็เข้ามาใส่หัวบอลครับ เพื่อที่จะดันเครื่องบินถอยออกไปจากหลุมอากาศนะ เอ้ย หลุมจอดนะครับ ขออภัย นะครับ หลุมจอดนะครับ อ่า ก็จะดันเครื่องออกจากหลุมจอดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัว take off อ่า ตอนนี้ครับ สะพานเชื่อมต่อผู้โดยสารนะครับ ได้ขยับแล้วเห็นไหมครับ อ่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอยู่ภายในนะครับ ควบคุมการเดินหน้าถอยหลังนะครับ เตรียมตัว take off นะครับ รถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบินนะครับ ก็เป็นหัวลากนะ เตรียมตัวที่จะ ดันเครื่องออกจากหลุมจอดนะครับ ก็ตรวจเช็คครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ครับ หลายท่านสงสัยนะครับว่าเครื่องบินถอยหลังได้ไหม ทำไมต้องใช้รถดันตลอดเวลานะครับ เอาจริงๆนะคือสามารถถอยได้นะครับ แต่ไม่นิยมนะครับ ส่วนรายละเอียดว่าทำไมถึงไม่นิยมถอยหลังด้วยตัวเครื่องบินเอง เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะ เครื่องบิน เครื่องบินนะครับ ก็ถูกดันโดยรถ ภาคพื้นนะครับ ดันเครื่องถอยหลังออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องก็ผ่านแท็กซี่เวย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รันเวย์นะครับ ทำการ take off นะครับ ซ้ายมือของเรานะก็คือแท็กซี่เวย์นะ เป็นทางที่จะแบบไปสู่รันเวย์นะครับ ตอนนี้ครับเครื่องของเรานะครับ ก็เริ่มทำความเร็วนะครับ ออกจากรันเวย์นะครับ ท่องเที่ยวพาเพลินของเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ หากมีข้อเสนอแนะอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ